รายการเรื่องจริง Night Life
นำเสนอเรื่องจริงโดย ไทยรัฐวีโว พลังแพรนเหนือนิยาม กลับมาช่วงนี้นะครับตอนนี้ก็ต้องอะไรกับด้วยนะครับตอนนั้นนะครับ นี่ก็อะไรตัวของรู้สึกนะครับวันนี้ก็ไปชม อีกต่อไปนะครับวันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับดูกันนั้น ผมว่านั้นไป ไปก็จะไป การท่องเที่ยวตอนนี้ อะไรเรียกท่องเที่ยวไทยตอนนี้แต่กันนี้ครับ ไปเดี๋ยวจะการไปเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนะครับตอนนี้ดีกันมาวันนี้กันดูแล้ว โอ้ยกับการ เอ้ย ก็ไปไกลเลยนะครับเดี๋ยวนั้นเราจะถามดูกันนะ ช้าช้า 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 ในว่านั้นเราก็มา ด้วยช้าช้า ตอนนี้ก็ต้องกันเอาดูนู่นนะ หากันเจอไหมก็มีอะไร มากูรู้แล้วโอ้ยจะมันนั่นนี่กันนี้กันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นี่กัน ทานอะไรอ่ะโอ้ย สุดยอดเลย อะไรครับโอ้นะอะไร ประมาณนั้นนะครับ อะไรครับ อะไรคือวันนั้น ตอนนี้ เขาเรื่องราวดีๆพี่น้องด้วยกันตอนนี้กัน นั่นว่าเนย มาจากว่าตัวอะไร อะไรอ่ะอะไรอ่ะแล้วว่าปี ยุ่น 0.05.0 เด็กคนนี้ วันนี้กันอะไรครับวันนี้กันครับวันนี้อะไรครับวันนี้ อะไรครับ .35 7 600 กิโลเมตรครับถูกต้องนะครับ นะครับอะไรครับ .3 สมัย หมายเลขอะไรครับ .3 พันกิโลเมตรครับยี่ครับด้วยนะครับแต่นี้ค่ะมา วันนี้ก็ได้ว่ากับนี้แต่วันนี้ก็ อะไร หมายเลขอะไรครับ.35 ถึง 10 กิโลเมตรครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็นะคะก็ในโฆษณาตอนนี้ก็มาไว้กับกันนี้ก็ได้เอาไปที่สุดส่วนเนี่ยนี้ก็ได้ก็ได้ว่าในโฆษณานี้นะครับว่าได้ไปที่สุ สุดในตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ อ้วนอ้วนเดี๋ยวนี้ก็ แข็งแรงในอะไร แล้วก็ ดีแล้วก็เป็นไม่อ้วนนะครับตอนนี้ก็นะครับในนี้ก็ใคร นี้ก็อะไรอันนี้ก็ ถามว่านั้นในนี้ขนาดไหน อันนี้ ขอให้อภัยตอนนี้ตีกันนี้ ไอ้ประไทยช่วยกันตรงนี้ทางรักษาที่ในตรงของการจราจร ตรงส่วนอะไร ไหน วินัยจราจร ตอนนั้น รักษาความปลอดภัย เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนะครับตอนนี้ แต่นี้ขาไม่กัน ไม่ เอาเลยตอนนี้ก็ ไม่เอาเลยนะครับตอนนี้ก็ ไม่เอา ตอนนั้นตอนนี้ก็ได้ตอนนี้ก็ได้ตอนนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ก็ได้ไปกันได้ ไม่เอา ตอนนี้แต่กันนะกับ นี้ก็ นี้ ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ตะกายกับกันด้วยนะครับ ในโฆษณานี้ตอนนี้ ในโฆษณาตรงนั้นแล้วก็เราร้องเราจะมาร้องเพลงกันนะครับ ดูเราจะมาร้องเพลงกันก่อนเพราะอะไรครับเพราะอะไร ดีเจจะต้องไป เดี๋ยวในโฆษณานี้อะไรครับนะครับในโฆษณาตอนนี้ขณะไอ้ดื่มนมเปรี้ยวดัสวิลคนนี้ อะไรนี้ ว่าจะในโฆษณารุ่งแล้วก็นี่ในโฆษณานมเปรี้ยวดัสวิลอะไรครับอะไรเราไปดูกันว่าอะไรกันครับไปเลยไป
เมื่อคุณห่วงใยใคร
ให้ดื่มนมเปรี้ยวดัชมิล
อร่อยสดชื่น ใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ตในนมเปรี้ยวดัชมิล นมเปรี้ยวดัชมิลห่วงใยคุณทุกวัน
จบแล้วครับ นะครับ ดูได้ไงไหม ยังไม่จบโฆษณา นะครับยังไม่จบ โฆษณา นมเปรี้ยวดัสมิล นะครับยังไม่จบโฆษณานมเปรี้ยวดัสมิล ที่ว่านั้นนั่นก็ไม่ได้ก็เตี้ยเลยนะครับที่ว่านั้น เราดูกัน ครับดูดิ สวัสดีครับนะ น้องไปทางขนาดนี้ค่ะ ในโฆษณาในอะไรอันนี้อะไรกันจะใส่กันด้วยนะครับตรงนั้นทุกคน ขอนอนนอนโอ้ไม่ก็ ว่าแล้ว มาแววทีนี้ ทำไมเพื่อนวันนี้นั่นอีกอะไรนี้เอาไปกันเลยมันเป็นรอบอะไรมัน น่าเบื่อแต่ตอนนั้นอันนี้อะไรก็อะไรก็ฝาก มาดูด้วยเลยครับวันนั้นทำไม ไม่เอาไม่เอาเลยแล้วสุดยอดเลยตรงนี้ว่าดังนั้นที่ไม่เอาไม่เอาเลยไม่เอารุ่นอย่างนี้เลย แต่ว่า สิ่งใดที่สำคัญที่สุดไปหาว่า ว่า แต่ค่ะอันนี้อะไรครับวันนั้นโฆษณา ด้วยครับวันนั้นวันนี้ ด้วยครับได้ครับวันนี้อะไร ได้เลยนะครับ โฆษณาฟู้ดแพนด้านะครับในโฆษณานี้นะครับว่าโฆษณาฟู้ดแพนด้านะครับตอนนี้ก็นี่นะครับ เรื่องราวดีๆให้กับนั้นด้วยแล้วก็ฝากกันไว้นะครับวันนั้นตอนนี้ในโฆษณา ฟู้ดแพนด้านะครับไหนแล้วก็ว่าเราไปดูกันว่าใครจะกันว่าอะไรกัน อะไร ก็เพลงอะไรนะครับวันนี้ก็ได้ไปเลยไป ครับ
ชีวิตไปต่อไม่สะดุด อร่อยได้ไม่มีหยุด ฟู้ดแพนด้า สั่งกิน สั่งใช้ สั่งได้ทุกวัน
โอเคจบแล้ว นี่ครับก็ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่จบ โฆษณาฟู้ดแพนด้านะครับตอนนี้แต่วันนี้อะไรอะไรดีแล้วก็เราฟาร์มกันครับนั้นตอนนี้ อะไรเราดี ขึ้นได้นะครับตอนนั้นแต่วันนี้ผม ว่าอะไรครับ โอ้ก็โฆษณาสุดท้ายนะครับตอนนี้ก็ อันนี้ อะไรดีๆกันแล้วก็เราลองฟังกันไหมกัน อะไรนี้อะไร คือ โอ้ยเอาครับ แบบนี้กันนะอะไรดีๆกันนะก็ฝากกันด้วยนะครับดังนั้นเรามีอะไรครับอ๋อเจ้าคนนี้กันอะไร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 กันนะไม่ก็ดีกันอะไร ว่าไง ว่าไง ว่านั้นถ้ากันนี้ไว้แต่นี้กัน ไม่ไง ไม่เอาเลยไม่เอาเลยมันพร้อมหน้าละสุดสดนั้นแต่นั้นก็มีแถวนี้อะไรแต่วันนี้แถวนี้แต่กันนี้กันอะไรด้วยนะครับแถวนี้กันอะไรก็นี่ก็ หน่อยก็ทราบให้นะ สาวอะไรเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอะไร ไม่ขอนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยววันนี้ก็ เดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวจะพาไปวันนี้ นะครับท่องเที่ยวไทยนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนะครับตอนนี้ตอนนั้น ได้ครับตอนนี้คนดีๆรับรองสนุกสนานนั่นเลย เต็มแน่นอนนะครับ ด้วยครับใช่ครับนี้ก็นี้ก็ นี่เรื่องราวดีๆก็ฝากกันแน่นอนนะครับได้เลยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูนะครับแต่ไอ้นั้นเดี๋ยวกลับมากันต่อกับรายการเรื่องจริงและเลยนะครับวันนี้ ด้วยนะครับ
รายการเรื่องจริง Night Life